เฮ้ย เฮ้ยตาเติ้ลใช่เหรอวะใช่เหรอวะเดี๋ยวดูก่อนถ้าเก่งนะใช่
อืม
เฮ้ยตาเติ้ลน่ะไม่เคยดูใช้นิ้วชี้เล่นนะเคยดูอ่ะ
ชื่อยุทธเนี่ยก๊อปไม่ได้แน่นอน
ไม่มีใครยากกับกอล์ฟหรอกประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้ที่ไม่เกี่ยวหรอกเว้ยใช่เปล่าถ้าใช่โคตรดีเลย เฮ้ยชอบดูชอบดูมันเล่นโคตรเก่งเลยตาเติ้ลเนี่ยตาเติ้ลเนี่ยเขาเล่นเก่งนะ
นะ น่าจะใช่อยู่มั้งไอ้ชุดเทพ
เดี๋ยวดูดิเพื่อนเพื่อนอยู่ตอนนี้ตาเติ้ล เฮ้ย ใช่เปล่าวะ
ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ถ้าใช้เอา
subscribe นะ
เอาแนะนำแคนพวงมะนาวไปด้วยนะเขาชอบเล่นแต่เล่นดีนิ้วชี้เล่นอ่ะโอ้โหนี่ยังชอบเลย
เออ กดไลค์ทุกคลิปเลย
ยังงงเลยเล่นได้ไง
พี่เจอสตรีมนี่พี่โวยวายพี่เจอนายกพี่ไม่เห็นโวยวายเลยพี่จ๊อบ
เขาไล่ด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองมันไม่ออกเลยเออ ผมไม่ออกใครจะมาใครจะมาผม
เออ
เออสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องประชาชน ก็ถึงได้ว่าเราไม่ใช่สายเก็บไฮไลท์ถ้าเล่นแรงจริงๆมันไม่มีใครหรอกมานั่งตั้งไอวอล
ไม่นั่งตั้งในคอมมันเร็วกว่า
ตอนยิง ตอนยิง
อ้าว
มันเล่นโคตรเก่งเลยแต่เติ้ลเนี่ยแต่เติ้ลเนี่ยเขาเล่นเก่งนะ
โอ้โหจะเติ้ลไปแล้ว โอ้ยหลังเข้าอีกโอ้โห
อืม
ทำไมเราโง่
สองฝั่งเลย
ทำไงทีเนี้ย
เยอะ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 ฝั่งนู้นก็มีโอ้โหไอ้สัส
โอ้โหให้ทำไงอ่ะ
ใช่ป่าวะใช่จะเติ้ลไหม
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับไก่สายเติม อี พี ที่สามสิบเก้าแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มแบกทีมนะแต่ดันสุ่มไปเจอ เอฟ ซี ตัวเองเขารู้จักเราด้วยนะฮะแล้วก็คอยติดตามผลงานเราตลอดเลยนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆจริงๆนะครับแล้วก็เขาน่ารักมากเลยนะในเกมเนี่ยคือผมวิ่งไปเร็วแค่ไหนวิ่งไปไกลเท่าไหร่นะครับเขาจะตามไปซ้อนผมตลอดนะฮะไม่ให้ผมบู๊คนเดียวเลยนะครับผมจนเพื่อนอีกคนของเขาเนี่ยบอกว่าช่วยแต่แต่เติ้ลไม่มาช่วยเขามั่งเลยปล่อยเขาตายบ้างอะไรบ้างแหละนะฮะ
Okay.
สนุกดีนะครับเจอตี้แบบนี้นะทุกคนนะก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะปิดไมค์แล้วก็ฟังเสียง
Okay.
reaction ของเพื่อนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเสียงผมไม่ค่อยดีเสียงผมแหบนิดนึงนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำสลับกันไปแล้วกันนะครับระหว่างเปิดไมค์คุยกับเพื่อนแล้วก็ปิดไมค์ดู
Okay.
reaction เพื่อนนะครับเพราะว่ามีคนชอบทั้งสองแบบเลยนะแต่วันนี้ขอปิดไมค์ไปก่อนแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเราก็มาเข้าตี้เพื่อนกันเลยนี่ฮะ อ้าวแล้ว วี แอล ตู่ไปไหนแล้ว เปลี่ยนมาคนนึงนะไม่เป็นไรนะครับมาเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันนะครับผม
สวย
ตั้งตั้งใจเรื่องเกมต่อเราจะได้ลง YouTube บ้างเพื่อจะจะเอาลง
เนี่ยสามตีนี่ ไหนปะ
อยู่ข้างบน
ขอได้ปืน ยิงตรงไหนนะ
อยู่ข้างบนนี่ ตรงเต็นท์น่ะ
ตรงเราก็มีนะแต่ครับ
เหรอไหนวะ
แถวนี้แหละ ล่ะพี่ก็ของหล่นล่ะ
ไปไปไปหาเติ้ลเร็ว เติ้ลยิงแล้วเร็วดิว
โอ้
มันอยู่ไหนมันอยู่บนเต็นท์เนี่ยเฮ้ยอยู่บ้านแนว เข้าหัวตัวนั้นเข้าหัวเฮ้ย หูเจ็บจัดเลยต้นไม้โคโน่
Okay.
มันยืนเป็นบอยแบนด์เลยตรงโคโน่อะ ยิงไม่ได้แล้วโอ๊ะโอ๊ะ
ต้นไม้ซ้ำให้โย
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวผมคบฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ นี่ดาว
กำลังตามกำลังตาม
อยู่ไหนวะ
ในไอ้เนี่ยโกดังหรือเปล่าเอ้ยแท้งอ่ะ
เจอตีตึงแล้วกูบอกเลยเฮ้ยนู่นสัตว์เอ้ย
หลังต้นไม้
สองห้า
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทางหน้าตาต้นนะครับ
Okay.
นู่นน่ะจุดแดงมันไปนู่นได้ไงวะเดี๋ยวมามามานี่ก่อนดิวอย่าเพิ่งเก็บของ
มีไอ้บอลป่ะ
เพื่อนก่อน ไม่มี พี่ยังไม่มีมันอยู่ตรงหิน
หลัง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 โอ้โห
ดาวสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบชุบชุบต้นก่อน
แต่จุบเลยหลังก็มีแต่ท็อปตั้งไอ้วอลด้วยนะ
โอ้ย ไม่มีไอ้วอ
หลังดาวละ
สวยไอ้เชี่ยมันคิตตี้กันแน่วะ
สาม
คุยนี่ เอาแยะพูดไม่พออีกแยะแล้วกูจะได้ลงไหมวันเนี้ย แต่เติ้ลก็เซ็นเซอร์เอาแล้วกันถ้าได้ลงนะครับ
ตืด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 อ่ะคลิป
เออ ชุบเพื่อนก่อน แต่เติ้ลไปชุบแล้วเร็วไปเร็วไปเร็วโคบก่อนเพื่อมีใครมาตุ๋ย
เดี๋ยวผมซื้ออ่ะ
เออ เฮ้ยบนข่าวไม้
ไอ้บนเขาบนเขา ข้างบนเจ็บอยู่นะผมยิงอ่ะ
Okay.
เฮ้ยมันไปไหนวะ มันไวจะไว้ตัวเนี้ย นี่ไงไอ้สัส ยืนทำไรดาวดาวดาว ดาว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  มันยืนรออะไรวะ
รอเราไป
ได้อีกสเต็ปแหละเติ้ลเมืองผาอ้อม
ก็ท็อปไปแย่งเขาคิวอ่ะ
เฮ้ยพี่เห็นมันยืนอยู่เฉยๆมันยืน
ไม่ไหวเลย เขาก็วิ่งหาคิวไอ้เราก็ลากเขา
เออ พี่ต้องเปลี่ยนนิสัยแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอเดี๋ยวต้องบอกเขาดีว่า
ใกล้เกิน ก็ไม่รู้ เอ้ยใครลงมาเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอนก่อนนะแป๊บนึงโอ้ย
อะไรมันชุบกันลงมาเนี่ยแต่ท็อปไม่เห็นเหรอ ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เบอร์ซี่ใหม่เขาไม่เปิดนะเบอร์ซี่
ตอนไหน
stream อยู่หรอหรือไง แต่เติ้ลยังพอเข้าใจเบอร์ซี่นี่ไม่เข้าใจแล้วไม่เข้าใจเบอร์ซี่เนี่ย ผู้หญิงเปล่าฮัลโหลสวัสดีครับโอ้ถ้าผู้หญิงนี่ damage เป็นพันเลย <laughs>
ถ้าผู้หญิงเนี่ยแบบขอโทษครับ
เออเฮ้ยแต่เติ้ลยิงแล้ว
ขอโทษนะครับเนี่ย
ไม่ต้องขอโทษหรอก เติ้ลบอกไม่ถือสา
<laughs> ด่าเขาไปเยอะ เฮ้ยบนเขาบนเขา
Okay.
อะไรนะมึงเข้าไหนวะ
ดาวดาว
ใครยิงดาวอีกอะ
จะใครซะล่ะ
เฮ้ยมันมีไม้ตัวหนึ่งอยู่มาเร็วมันจะมาชุบเพื่อนมันเห็นแล้วเสื้อแดงเห็นปะ
ไม่อย่าคิวผม
ระเบิดระเบิดไปสัตว์
ผมยิงหัวไปอย่าให้มันชุบ อย่าให้มันชุบ
ดาวไป ดาวดาวมันเป็นยาตัวหนึ่ง ดาวไป
นั่นใครมา ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
หลังหินสวย
เอ้าโหทำไมผมไม่ได้คิวอ่ะ
สวย เนี่ยเวรกรรมไง ลาดเข้ามาเยอะโดนพี่ลาดมั่ง ไม่น่ามีวงชุบเลยว่ะต้องพูดกันตรงๆแล้ว
บัตรแอลมีคนบัตรแอลมีคน
Okay.
เอลบนหรือเอลล่าง
แอลบน
เอลบนนู้นเลยใช่ป่ะ
ดาว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ดาวอย่า อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งก่อนจะไปยิงตัวบ้านเอล
เออ
รู้ดีจริงๆพวกมึงนี่โอ้ยเฮียนี่มันนี่ว่ะ เอ้ามันเจ็บมันเจ็บดิวยิงหน่อยแต่เติ้ลจัดสวยแต่เติ้ลช่วยชีวิตกูไว้
แหมไปดูชื่อเลยเนาะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูชื่อใครก็ไม่รู้
อะไรก็จะเต้นจะเต้น นี่ผู้มีพระคุณของตาท็อปอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยา ยาก่อนเอายาก่อน
เราต้องแบบ ตั้งไอ้วอลก่อนนะ โอเค ดาวแล้วใช่ไหมนะ ต้องฟังดีกว่า
ไอ้วอพอแล้วเจ็ดลูกใช้หมดแล้วอ๋อตรงต้นไม้นั่นไง
Okay.
เดี๋ยวผมโจให้เจาให้ให้เลยก็ได้
ดาว ดาวแล้วดาวดาวแล้ว เดี๋ยวใครยิงดาวไม่รู้
ไอ้วอลเหล็กอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวแล้วทั้งนั้นนะ
นู่นนู่นนะเขาเข้าไปนู่นแล้วอะ
โอ้จะเต้นบนนู่นแล้วเดี๋ยว
อ่าได้ผมเดี๋ยวผมรอครบให้ไปเลย
ไอ้มะพร้าว เอาเนี่ย
เรียบร้อยฮะ ฮัลโหล เข้าหัวไปเนื้อ นึง เพื่อนตั้งไอ้วอลอีกนะ ไม่มีแล้ว
โอ้ย มาแล้ว ตายยังดิว
ยังเหลือตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะ
ระเบิดพี่เองนะ
อืมกูยังแม่งเลย เฮ้ยมาลงล่าง ลงล่างลงล่างลงล่าง
แตก
แต่ตอ ไม่
เจอเติ้ลก่อนเร็วจอที่หนึ่งตอนเนี้ย
โอ้โหตาท็อปไม่ช่วยผมเลย
ไหนวะ
ตายแล้ว ตุ๊บวะสักที
ไอ้วอแดงแต่เติ้ลเอาอยู่เปล่า
เอาเลยตัวเดียวตาท็อปก็ครบให้เขาดิ
เดี๋ยวขอให้
เนี่ยเนี่ย โล่งๆเลย
ตอนนี้
ร้อย
สวย
งาผมตายเลยอะตาท็อปอะช่วยเด็ดตาเต้นนะ
เอา ลงแต่ เติ้ลเอาลงเลย
ตาท็อปมาไม่ช่วยแต่เขาไม่ช่วยผมอ่ะ
เอ้ยก็ต้องช่วยผมก่อนดี
โอ้โหผมดาวอยู่ต่อหน้าต่อตา
เอฟ ซี เลยนะ เอฟ ซี เลยเนี่ยโอ้โห แต่เติ้ล ต้องเอาลงแล้ว <laughs> เหลาก่อนเพื่อได้
ไอ้ตอนนี้มันคิวถึงร้อย
ฮัลโหลครับ
ใช่ ครับ
ครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ
อุ้ย
ครับ
ไปดูรูปละ
ได้ยินเสียงพี่ด้วยใช่ตัวจริงพี่จำเสียงเขาได้
ผมตัวปลอมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงผมจำเสียงพี่ได้ผมดูคลิปพี่อยู่พี่เล่นนิวชี้ อุ้ยดีใจว่ะเออ ครับบ๊ายบายครับพี่
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ